ทางด้านผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมการจัดตั้งชุดปฏิบัติการทางยุทธวิธีนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยชุดปฏิบัติการโดรนลาดตระเวน และชุดปฏิบัติการโจมตีของกรมทหารราบที่ 8 และหน่วยรองค่ะ พลตรีสุคนธรัตน์ชาวพงศ์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 และคณะได้ไปตรวจเยี่ยมพร้อมรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับการใช้โดรนทางยุทธวิธีของกรมทหารราบที่ 8 และหน่วยรองกรมทหารราบที่ 8 สำหรับชุดปฏิบัติการทางยุทธวิธีดังกล่าวค่ะ ประกอบไปด้วยชุดปฏิบัติการโดรนลาดตระเวน และชุดปฏิบัติการโจมตี ในส่วนของโดรนค้นหาและการช่วยเหลือประชาชน จะประกอบไปด้วยชุดปฏิบัติการค้นหาและชุดส่งเสบียง อีกทั้งโดรนสำหรับถ่ายภาพ ทางนี้กรมทหารราบที่ 8 และหน่วยรองได้จัดตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษขึ้น ตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา ซึ่งปัจจุบันทางหน่วยนะคะได้มีการจัดหาโดรนจำนวน 4 ลำกำหนดภารกิจเพื่อลาดตระเวนสนับสนุนภารกิจการเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดน รวมถึงการจัดระเบียบพื้นที่แก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ตามแนวชายแดนค่ะ แต่ในท้ายที่สุดก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างศักยภาพและความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมาย โดยเน้นการฝึกในหลากหลายด้านนะคะ เช่นการปิดล้อมและการตรวจค้น การปฏิบัติการรบในพื้นที่ที่มีสิ่งปลูกสร้าง รวมทั้งการปฏิบัติภารกิจร่วมกับชุดปฏิบัติการโดรนของหน่วยอื่นๆ เพื่อให้กำลังพลทุกนายมีความพร้อมอย่างเต็มกำลังความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ